สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง
นั่งลง
สบายดีตอน พวกฮ้อนๆแดดๆพี่น้องเอ้ย
กิน
แม่เพิ่นปอกหวายสิแกง เอาก็เดียวว่าหมัดเดียวคือเหยาะนี่
วะ นี่เขาชอบมันคำเขาบ่ชอบมันก็
เออตัวก็จะชมแล้วเฮาว่าเพิ่นคือซื้ออันเหยาะนี่เนาะ
ทั้งขี้ทั้งตดมัน อันนี้มัน
หวาย40,000พี่น้อง
40,000เลย
ของแพงขึ้นทบครึ่งมันยังก็ไปตลาดเดี๋ยวนี้ เห็นเรทเงินขึ้นให้จักหน่อยของแพงขึ้น แพงมันสิแพงขึ้น เล็กน้อยและแพงทบครึ่งของแต่ละอย่าง
ทบครึ่ง อันสิบเป็นสาว
จาก 10เป็น 20
อันห้าเป็น10
อัน5,000เป็น10,000พี่น้องเอ้ยทุกอย่างเลยอย่าว่าแต่ของนำเข้าของในบ้านเขาเองก็ยังแพงขึ้นไปทบครึ่ง
เดียวนี่นะ
พวกอาหารแบบบ้านๆว่าสิก็ได้เนาะ
นับแต่พักแต่หญ้าเนาะ
ผักก็ยังแพงคือกัน
ไปว่า
ทบครึ่งบัดเรทเงินขึ้น บ่ละลายไปเลยนะขึ้นปกติ ถือเล็กน้อยแต่ของนี่เวลาเรทเงินลงมันไม่ได้ลงหรอกนะ
อ่านดิเอ้ย มา
ตายแบบนี้
เอื้อนมากิน
หลายเติบได้
บัดหน้าบัดในยังสีซ้ำได้อีก
น้อยไปได้ได้40ปัง
บ้าบ้าบ้า
น้ำมันออกเรื่อง
น้ำ
อย่าอย่า
สี่เละ
สิมาแกงไว้ใส่อันนี้พี่น้อง
อันนี้ 50
แลน 50,000พี่น้อง
พี่หยก
มื้อน่ะเอ้ยมันฮ้อน ปะบ่วงเลย บ่วงใหม่รถบ่นี่ ต้มอยู่พี่น้องสิแกงใส่แลน คืออันบ่าวจอนเพิ่นได้มามื้อน่ะแหละแต่ว่ามื้อหน้าเพิ่นแกงกิน เบิดเลยเนาะ มื้อนี้พ่อกับแม่เพิ่นซื้อมาแต่ตลาดพี่น้อง50,000เนาะกำเดียวอันเนาะนั่นแหละประมาณ 100 บาทเนาะเพราะว่ามันแพงได้โตหนึ่งประมาณ300,000กว่า400,000เห็นเขาเจ้าขายเป็นโตอยู่ตลาดเซโนมื้อน่ะข้อยก็เห็นนี่
นี่ หก
อันนี้โตก็เจ้าขายเป็นผัก
450,000
โตก็เจ้าอันผักขายเป็นกองพี่น้อง400,000 450,000โอ้ยเกือบ1,000 บาทเนาะเว้ย โตหนึ่งแลนมันเป็นราคาถึกๆได้พี่น้องเลย มื้อน่ะบ่จอนได้โตน้อยมัน แต่ก็ลายกว่านี้ได้ผักออกมา ลายแต่หน้ามันบกเลยเด้นี่ แกงวายไซแลน
หัวกินบ่
วายป่วนป่วนขนาดเลย
ว่า
จมน้ำเต็มถังแบบนี้
งมเลยบาดนี้ยายา
ยาน้ำเพื่อนเหี่ยไปเลยลูกเอาไว้อาบให้นางน้อยนะคะ คนขี้ดื้อเลย
ไว้ดอก
เอาขึ้นมาเทิงกัน <laughs> อยู่ตารางกายอยากไปงุ้มแต่แนวมาให้ลิ้นฮันเดเดเด
นะเปิดตัวนั้นเลย
ปืดตัวนั้นปืดตัวนี้
นะ
อรดมึนเลย
อันนี้นะ
คนขี้ดื้อเฮ้ย เสื้อผ้ามือหนึ่งเท่าไรชุด
ไว้ดอก
เปื้อเปื้อน แข้งขาแต่บาดแต่แผล
ล้างนี่เอานี่อ่ะ ตกตัวนี้เอา
บ่ให้กินข้าวนั่งกินข้าวอยู่ผู้เดียวถ้าบ่มีผู้หยั่วให้นี่โอ้ยเอานั่งกินนำดิพี่น้องเอ้ย
ตกตกตก
จักยังเป็นยังเปื้อยสิกินแล้วใช้เวลาโอ้ยน้ำมันแห้งเดี๋ยว
แกงดู
ปงลงปงลง
พวกว่า น้ำมันแห้งหมดเลยนี่
ต้มอีกบ่
เดี๋ยวพี่น้อง
เอานี้เอานี้
ของซื้อ 50,000
นี่เฮ็ดนี่ เร็วเร็วเร็ว
<laughs> <laughs> เจอมิวกี้ปวดแล้ว เอานี้เอานี้ บอกไผอยู่กับมิวกี้เบิดมื้อ โอ้ย เมื่อยคือยังมีได้
เบิ่งทำไมดูนี่ นี่
คนขี้ดื้อนะพี่น้องเอ้ย
ยากับ
คือผู้ใดเขาอยู่ผู้เดียว อยู่เฮือนผู้เดียว โอ้ย ป่วนจ้ะ เข้าไปแล้วก็จักยาเพียงยายา
คนที่ยาเป็นนอนบ่หลับ เบิดคืนสองคืนเลย
ขวดเท่าไหร่นะยา เดี๋ยวนี้
เก่า นี่เพิ่นแถม
สบู่ตินี่ นี่เพิ่นมาแต่เซโน ไปหาซื้อยา ซื้อยา ซื้อหากไม้ หากไม้หยัง
หากไม้ดีกระเพาะ ประจำ
คือชามคือเฮ็ดแยกเป็นอันๆ บ่
เอาแยกแล้ว ตัวนี้มันรวมดิ มาผัดมาต้มใส่กัน หูนะ
สบู่มันเป็นขนม ยาดีกระเพาะลำไส้ออกฮ้อน ดีกระเพาะเป็นบาดเป็นแผล กระเพาะเป็นตุ่มออกฮ้อน เพิ่นต้มกินตลอดหากไม้ ไปที่ในเมืองเฮ้ย ก็จะหืดจะยาเลยน้อง เบิ่ง อย่าไปอมสบู่ สบู่มันบ่แม่นขนมนะคะ เบิ่ง เบิ่ง แม่อ่านเบิ่งดู สบู่ก็จะแถม แถมซื้อยาตัวนี้ ขวดละ 1,000 กว่าบาทตัวนี้ เบิ่ง มาให้เนี่ยกว่าจักก่อน เฮ้ย ให้เบิ่งแน่จักก่อน เพิ่นคิดว่าของกิน
แม่บ่ได้หยังมาให้ลูก แม่บ่มีเงิน ซื้อมื้อนี้หมดเลย
ขนมในเฮือนกินบ่ แม่ไปเอามาให้บ่
เอาดู
ไปเอาขนมมาให้ก่อน ขนมเอลเซ่ เอลเซ่
เอลเซ่ก็มาป้อน
เผิ่งนมงัว ล้างหน้าก็ได้
สองก้อน
ล้างหน้าก็ได้ อ่ะ เอาขนมมาให้มิวกี้กินก่อน ตอนนี้ก็กำลังต้มหวายเนาะพี่น้อง แกงใส่น้ำยานาง แกงหน่อไม้แหละพี่น้อง ต้มปลานิล เนื้อมันแหละค่อยใส่ กระดูกมันหัวมันก็ต้ม มิวกี้นี่นะ มากล้วยตึงบ่ตึงก็บ่กิน มิวกี้นี่เนาะ กล้วยเอามาแต่นาพี่น้อง เป็นคนบ่มักกินมะกล้วยอีหลีมิวกี้นี่ มันหยังก็บ่กิน กินอย่างเดียวคือส้ม ก็คือหมากเกี้ยงอะไรพี่น้องเอ้ย ขนมก็กินอยู่กับหมากเกี้ยง แนวอื่นบ่กินเลย
นี่ เอ้า อันนี้ก็บ่อยากกินเด้ ฮะ
ขนมบ่นะ
จะย่างไปปัดไปปะลูกอ่ะ
พลอยใส่ผัดกินเป็นกว่าเพิ่นนะ
อันนี้บ่อยากกิน ยังก็บ่กิน
หมากไม้หมากตอกอยากให้กินก็บ่กิน กินแต่หมากเกี้ยง เฮ้ย แก้วมังกรมังกรอิหยังเอ้ยตะบะกิน
แก้วมังกรมังกรขึ้นในหนัง
คือบ่กินนะ ยังบ่มักกินบ่
อันนั้นบีทีละหน่อยอันนู้น หมักไปเลยนะ
ขนมก็บ่มักกินอยู่ในเล็กน้อยก็ขาย คนบ่มักกินบ่มิวกี้บ่
เขียว ดูมันได้ มันคุณเปื่อย
คั่วแล่นให้สุกแล้วก็ต้มไว้ ต้มไว้พอประมาณแล้วก็สิมาแกงใส่กันเนาะพี่น้องบัดนี้
แก้วใหญ่
ใส่ข้าวเบื่อใส่น้ำยานาง
จะ
จะแม่นว่าฮ้อนดินแห้งแล้วฝนก็ยังบ่ตกอีกอยู่
ลำมันที่ตายมือ
บ่ตกอยู่เถื่อมันก็รับมันตายอีก บ่สิแล้วมัน
เวลากะบอกว่าแต่ปลูกยังไม่ได้ตกลงจากเถื่อ ดินแห้งไง
มันแห้งโคไปแล้วเด้ดินฮะ
เวลาก็โหยคือหนึ่งเฮา ซักเลยดิ
ว่าหันปลูกฝนตกแล้วก็ปลูกแล้วฝนบ่ตกมาใส่ตายตายแล้วก็ก้นทิ่มปลูกใหม่เสียทั้งแฮงเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเนาะพี่น้อง ปลูกใหม่บัดนี้ฝนบ่ตกมาใส่อีกเฮิงก็ตายอีกแล้วกันเนาะ
เวลาก็ตกคือหนึ่งคนเถื่อเลย
มันแห้งมันโคไปเลยขี้ดิน
แกง
ฮ้อนแดดนี่
กูเป็นแกง แกงไว้ดอกเป็น
โอ้ยมันคือแกงคือกันแหละ ต่างแต่ใส่ที่อันนี้ซื่อเพราะว่า
ลุ่มแล้วลูก
เป็นตะกินอย่างเดียวแหละ
เห็นแล้วนะ โดนไม้แล้ว
ใส่อีกแมว
หน่อยก็เนาะ
หน่อยโพด
เดี๋ยววัน มีเห็นตุ่มบ่
ใส่ติ
แยงเนาะ
แม่นติ
แม่มันทุกคนใช่ยังอีตู่เนาะ น้ำหน่อยไหม อู้ยังบ่เปื่อย
เบิดบ่ จะเบิดเนาะ
เฮ้ย เบิ่งเบิ่ง ผีกระดาง
มีบ่ เกลือก็ย่ออยู่เปิบเปิบอยู่
ฮ้อนอะไรบ่เนี่ย ผู้แดดพี่น้อง ฝนบ่ตก
แห้งไปนี่
ตกแต่วังหันแหละ
น้ำกินมันยัง
มาแม่ลูกมา อีขี้ดื้อนี่ก็เอ้ยไปขุบหม้อแหกแต่กระโปะเลย
ปลาแดกปลาร้าน้ำมันเงี้ยนขึ้น
ห่านบัดให้กินลิ้นเลยบ่กิน เอ้ยคันลิ้นเบิดแล้วเนาะมาเอาไว้ก่อน มิวกี้
ใช่ใช่
มิวกี้คันลิ้นบ่กินได้พี่น้องให้กินบ่กิน อยากคันลิ้น เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเสื่องมันแม่มันที่คาดมันที่เป๊กมันเลย
แล้วก็แดกอะไร
เสื่องไปครับ
มันเล็มเอาผักอีตู่โอ้ยมื้อเช้านี่บ่มีเวลาหด แห้งโคไปละ อ๋อเด็ดเลยนะพี่น้อง จนบ่มียอดเหี่ยนปานนี้ยังเลย บ่ได้เอาอัน ในแก่มันอยู่นามาหว่านใหม่อีกแล้วก็หดน้ำเอา ผักอีตู่ใส่แกงหวายกัน ป๊าดตกมาปีนี้บ่ได้กินแกงหวายจักเถื่อเลย ปีที่แล้วแกงหลายเถื่อจนเบื่อไปอีกเบื่อไปเฮิงเลยพี่น้อง แล้วก็ปีนี้เราก็สิมากินเถื่อเดียวนี่แหละ ป่งน้ำกับบ่ทัน พอแล้วเนาะ ฮ้อนอะไรนะพี่น้อง พอมันต้องประแดกใส่ หมอว่าท่านได้ผด ผักอีตู่ ได้เวลากินแล้วนะพี่น้อง เอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ทูจ้าดูทูจ้า
กินข้าวเด้อพี่น้องสบายดี
ข้าวเที่ยงกันเด้อ
ทูจ้าปลาลุงนี่
แกงวายไข่แลนด์นี่มัน
สุจ้าเด้อลูก
สี่มึงเนี่ย
มาพี่ไป
เป็นต้องคาตั้งกล้องคอย อ่าน มิวกี้ได้กินยังต้มปลา
ไปแล้วไป
บ้านเขามีอ้าว ว่าสินั่งกินน้ำพารามิวกี้ไปต้องคาตั้งกล้องเนาะมันบ่ค่อยดีพี่น้องโทรศัพท์ค่อยรุด
ไปแล้วบัดนี้
ป้าสิพาตุกน้ำล่มตุกน้ำสิพาล่มแล้วนี่ ไปอิงคักอะไรชกน้อยๆก็มุ่นค่ะบางแน่นี่ ให้เพิ่นกินก่อนเนาะ ได้ไปกินน้ำลังมิวกี้ป่วนแฮง คาตั้งกล้องตั้งไว้ก็บ่ได้พี่น้อง เห็ดตก มิวกี้สวัสดีจ้านะแม่ สวัสดีจ้าบ๊ายบายทูจ้าทูจ้าทูจ้า ยาลูกชิต้มฮันดีดี ทูจ้างามๆทูจ้างามๆกินที่ไป มิวกี้กินต้มปลามิวกี้ ต้มปลานิลโอ้ตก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  กินข้าวก็ยากมิวกี้ป่วน
แกงพอดี
แกงวายเสแลนแม่พลอยใส่ยังบ่ได้ออกมาเพิ่นออกมาเพิ่นกินน้ำลังเนาะอยู่เทิงก็ยังอยู่น้ำหม้อพี่น้อง
อืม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 
คนขี้ดื้อมันลดคมแต่อันไม้เหลี่ยม สนอันนั่น
งับไปในนะอย่างว่ามันหักค่ะ
งับแล้วก็ปฏิคาแล้วคอหักแห้งแล้วอีกเด้มันอันนี้เด้นี่มันหมักรุด
เหือยอกก็ปุ๊บ
คอหักแล้วบ่มีค่าตั้งกล้องใส่อีก
นั่งลงปะ
เอา
มิวกี้เป็นลิ้นโทรศัพท์ข่อย มิวกี้เฮ็ด มื้อน่ะก็ทิ่มลงตารางเพิ่แป๊บเดียวบ่ได้เลย
อืม
เสียงโทรศัพท์เพิ่นเต็งแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ยเย็นเด้ลมพัดมานี่
เร็วหา
พัดมาเรื่อยๆยังใครแนมมาหาแล้วเพิ่นเต็งโทรศัพท์ตืดตืดตืด
เราอยากหา
เฮ้ยโอเค
ก็สิกดมั่วไปแล้ววันนี้เด้
น่า
ตัวมัน
ตัวนี้เปิดบรินได้
เพิ่นบ่ลิ้นแล้วมันตายมันมีเสียง
นี่บรินหูจักอีกัน
<laughs> โทรศัพท์ตายมาเพิ่นลิ้นมันบ่ลิ้นง่ายหลังเด้อเด้อ
บีบได้ไหม
<laughs> กดไปมั่วซั่วแล้วพู
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มาเอ้ย ฮัลโหลนี่อยู่เพิ่นก็เป็นเองเนาะใครก็บ่ได้สอนเพิ่นนะ
มา ตัวก็เป็น
ก็เพิ่นเห็นไผฮัลโหล
ตัวนี้ฮะว่าหันอยากได้ตัวนี้
เออ
จะใช้ได้ ใช้ได้อยากได้ตัวนี้
ว่าหาปองบ่
มันตายแล้วบัดนี้
อืม
ได้บ่แล่นท่านสิโทรหาพ่อไว้ พ่อมือหาแลนจะได้หรือบ่มือแรงผู้มา
ตักมันที่
ถ้ากินอุละหวกแล้วเมื่อกี้
หน้าดำ
อ๋อ
กะ
กบคุบกระโตก จักเรื่องจริงหรือบ่กินตับกบตับอึ่งตับแลนหน้าดำเพิ่นว่าแม่นเกี่ยวกันหรือบ่
อาจารย์ดำมันมาเพ่
บ่แม่นก็เจ้าตัว บ่แม่นก็เจ้าตัว บ่ให้กินของแซ่บบ่
บ่แซ่บ
ดำคือตับมันละไหม
ยังบ่เคยกิน ยังบ่กินได้
ดำก็ยามันดอกหนัก เนาะมีกี่ดำก็ยา เนาะ
นั่นน่ะอะ
จริงจะเกี่ยวหรือเปล่าเนาะพี่น้อง
คำใหญ่
ทำใหญ่โพดเนาะ
เห็ดคำน้อยๆครับป้อนไม่ได้เห็ดคำน้อยๆเด้เด้เด้ตกตกตกไม่ใช่แล้วพี่น้องเคยกินตั้งเถื่อเคยกินข้าวกับเพิ่นสองคนป้อนเพิ่นไปนำ
ฮะ ดำก็ยามันดอกเนาะ
ป้วนแล้วก็ข้าวยังใหญ่นะกลางเฮือน
ถ้าละอันยังบ่แซ่บลูก
คายเข็ม
นะมันจะคิวแฮง
ใครก็จะกินตอนตะโล เพราะว่าใส่น้อยหนึ่งสามสี่ชิ้นน้อยๆบักด้าบักแน่บักด้ากันยา
อ่าอ่าอ่า อ่า
จ้า
ด้ามึงกินบ่แลนด้า
อืม
เพิ่นก็กินที่แผ่นแลน
กินนะ
อืม
บัดงูบ่กินบัดแลนเพิ่นกินหนูกินบ่
กิน
เล่นไป ไปไป กดโทรศัพท์ไปไว้ไว้อันนี้นี่นี่
มาเพื่อน
นี่มาเล่น
กินข้าว
มัฒนาแหละจ้าจะทำ
นั่งลงนั่ง
กินบ่หลายดอกว่าซั่นน่ะ
นั่งลงเล่นไป อืม
หัวแกะเลยเข้า
อืม นั่งลง
กดชะลูกอะโหลชะตูดตูดตูดอะโหลฮะ
โล เห็นดูรู้ค่ะเห็นมั้ย
ม่วนเลยเนาะมีเสียงตูดตูด แมงวันคำพ้นตกเถื่อหนึ่งสองเถื่อแล้วเริ่มมีแมงวันแล้ว จักหน่อยแห้งลายแล้วยามดำนาจักหน่อย โคบโคบเห็นบ่ปีกายนี่อยู่นายามดำนาอยู่ไสก็คือกันอันนี้ก็เริ่มมาเลยเด้นี่ฝนตกเถื่อหนึ่งสองเถื่อ
คมกินคนเนาะ
อ่ะ
เจ้าอีมันคม วายเนี่ยมันหมักบ่
พัดว่าแซ่บอยู่ไหม
กระดาวไปให้คมกูนี่เลย
เลยนะ
ฮัลโหล
เลยแล้ว
คือ
หมาเอ้ย โทรศัพท์ล็อกอยู่เนาะ
ตอนหางแลน
เลยนะ เลย
ตอนหางแลน
อืม
เก้อมันก็อยากบ่แลนเก้อ บ่เห็นซ้ำ หาดมมั่ง
หมักมีหลังแล้วครับ
<laughs> บ่ได้จักกินเกินอาหารอยู่
กินให้โล
ยูกิ กี้เอ้ย ว้าย มันขี้ดื้อดีนะมันบ่ถึกตานะขูดหน้า โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำหรับเนาะพบพรคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกคนเด้อ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าแม่มิวกี้
ไป
มิวกี้ มิวกี้หันหน้ามาพี่ สนใจโทรศัพท์ บัดตอนยังบ่ได้ถ่ายค่ะทูจ้าคือสูงๆเท่าไดจนชุดหัวผู้
คืออย่างนี้เนาะ
เออ
บ่เฮ็ดกับ
ความถ่ายคลิปย้ำได้เลยบ่เคยดอกบอกให้ทูจ้านี่บ่ทูจ้าบัดบ่ถ่ายคลิปหั้นนะเฮ็ดหยังก็เฮ็ด